วิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของโลกแฟชั่นนะครับขั้นตอนหรือกระบวนการการผลิตสื้อผ้สมิตรูปเ,เป็นคอลเลกชั o นนะครับกระบวนการมีอะไรบ้าง1ก็คือตั้งแต่การออกแบบของดีไซเนอร์นะครับก็คือล่างแบบออกมาบนหุ่นก่อนทีนี้ถ้าใครเคยเรียนดีไซน์เนี่ยคงจํากันได้นะครับเ,เราก็ต้องเป็นโครงล่างหุ่นก่อนย้ายไอเยายบทแล้วก็สเก็ตออกมาแล้วก็ใส่ ทรงผมใส่หน้าตาอ่าแล้วก็ลงสีทีน,นี้ยุคต่อมาเนี่ยมันก็จะมาพัฒนาเป็นเออเรามาเออสแกนโครงล่างเข้าไปใน Photoshop แล้วก็มาเอ่อวาดโดยใช้เมาส์ปากกาอ่าเดี๋ยวนี้ท็บเล็ตแท็บเล็ตมันก็จะมีมีปากกาแถบมาด้วยอ่าเราก็จะสะดวกขึ้นอันนี้ถ้าย้อนกลับไปประมาณสักเออหกปีเนี่ยก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยไฮเทคที่สุดแล้วนะครับการ วาดเมาส์ปากกาด้วยแท็บเล็ตหรือว่าถ้าเป็นคอมเนี่ยเราก็จะใช้ Photoshop ในการอ,ออกแบบดีไซน์วาดเสื้อผ้าตีมาจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็มาจนถึง 3D ไอ้นั่นเรายังเรียก 2D อ,อยู่นะครับ 2D ก็คือเห็นเฉพาะ,ะเป็นเหมือนแบนๆภาพแบนๆเราพอนึกถึงภาพประตูนได้ไหมครับาระตูน 2D เรามาถึงตอนนี้แอน,แ,อนแอนิเมชั n น อนิเมชันก็คือ 3D อ่ะอันนี้ก็คือชัดเจนเลยหมุนได้รอบตัวอ่าเหมือนคนจริงๆทีนี้ตอนนี้ก็คือโป,อโปรแกรมเสื้อผ้ามันพัฒนามาถึง 3D fitting ละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเป็นเป็นฉากฉากก็คือเราวาดด้วยปากกาดีซอรรมดาอ่ามามาวาดด้วย Photoshop เราเป็นเมาส์ในแท็บเล็ตอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็คือในคอมพิวเตอร์ก็คือตัว 3D fitting เราเคือออกแบบดีไซน์นั่นเองแหละครับรต่แล้วให้ช่างแพทเทิร์นเนี่ยขึ้นชิ้นงานแพทเทิร์นบนกระดาษดแล้วแต่ใครจะเรียนหลักไหนมาหลักฝรั่งเศสหลักอินเดียหลักญี่ปุ่นออพอทำแพทเทิร์นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะเห็นได้เนี่ยคุณก็ต้องออลองเย็บฟิตติ้งดูลงผ้าแล้วก็เรียกเด็กในโรงงานมาลองดูว่าสวยไม่สวย ใหญน้อยเนี่ยมันก็ต้อง3-4รอบขึ้นไปกว่าจะออกแบบที่ว่าลงตัวหรือว่าสวยเพราะว่าการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ต้องผลิตที่เป็นพันพันตัวแต่ทีนี้ถ้าเราขึ้นงานเนี่ยเราไม่ยอมเสีย1ตัวก่อนเนี่ยก็คือทั้งพันตัวเนี่ยก็คือไม่สวยหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยทุกโรงงานการผลิตเนี่ยมันก็ต้องเย็บตัวอย่างขึ้นมาก่อนรอบที่1นึ่งรอบที่2องรอบที่ส กว่าจะสวยบางทีบางโรงงานก็5-6าหกรอบอกว่าจะฟิตติ้งผ่านแต่แต่ละแต่ละแบบอันนี้เราก็มาพัฒนาใช้โปรแกรม 3D f i t ฟิตติ้งนะครับโดยหุ่นโมเดลเนี่ยสามารถจะปรับไซส์ได้เอาหุ่นเอเชียผิวสีดำสีขาวสีแทนสีเหลืองทรงผมหน้าตาทุกอย่างก็คือ,อปรับเปลี่ยนได้หมดแล้วก็ออกแบบเป็นคอลเลกชัน n ครับผม ันนี้เราก็เปลี่ยนจากการมองจากคนใส่จริงๆเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นมุมมองในคอมพิวเตอร์แทนทีน,นี้มุมมองในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมันสามารถจะมองแบบทะลุได้แบบ C2 ทูเลยครับซึ่งถ้าเราเย็บผดิบให้คนใส่จริงเนี่ยเราไม่สามารถมองแบบทะลุได้แต่ด้วยโปรแกรม 3G เนี่ยมันสามารถมองทะลุ ทะละุเสื้อผ้าเข้าไปถึงคุณเลยว่าคับหลวมตรงไหนทีนี้เราก็แก้ตามจุดต่างๆที่ที่เราเห็นว่าไม่สวยนี้ฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็น 2D 2อฝั่งซ้ายจะเป็น 3D ทีนี้เราแก้ใน pattern ฝั่งขวาฝั่งซ้ายใน 3D มันก็จะปรับเปลี่ยนให้ให้เราไปด้วยก็คือเห็นทันทีเลยไม่ต้องมานั่งรอรอเย็บเย็บผ้าจริงมันก็จะดีตรงนี้ครับก็คือเราไม่ต้องเสียผ้าไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็เห็นได้จริง,รงๆแบบเรียลถามเลยทีนี้ต่อไปเนี่ยถ้าเป็นแบบเดิมอ่ะเราก็ทำเป็นคอลเลกชันแล้วก็จัดแฟชั่นโชว์แจ้างนางแบบมาโปรโมทลงสื่อต่างๆจองเวลาอจองคิวทีวีลงนิตยสารต่างๆทั้งหมดเนี่ยน่าจะหมดเป็นล้านเพราะว่าไหนจะจ้งนางแบบถ้านางแบบมีชื่อเนี่ยก็คนหนึ่งก็หลายแสนไหนจะจองคิวทีวีอีกนี่คือพูด ถึงการทำแฟชั่นโชว์สมัยเดิมนะครับแบบเดิมแต่ทีนี้ถ้าในยุคป,ปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องไฮเทคนี้ไฮเทคเนี่ยมันก็ต้องลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วเราก็ใช้โปรแกรม 3D fitting เนี่ยครับในการอาลองหุ่นด้วยแล้วก็เดินแฟชั่นโชว์เราก็ใช้หุ่นโมเดลเที่เราต้องการเนี่ยเดินแฟชั่นโชว์ตามชุดคอลเลกชันที่เราออกแบบไว้ลายผ้าทุกอย่างก็คือ,เ,อเหมือนเหมือนจริงทุกอย่าง สถานที่แคทบอกต่างๆก็ๆคือเราสามารถจะเซตฉากอะไรทุกอย่างไ,ได้หมดลดค่าจ้างลดคอสตูมดีไซเนอร์ต่างๆทุกอย่างก็คือ,เ,อ,อเราทำเองหมดไม่มีไม่ต้องมีช่างกล้องไม่ต้องมีช่างแต่งหน้าไม่ต้องมีช่างทำผมคอสตูมดีไซเนอร์อะไรก็คือไม่ต้องมออีทุกอย่างก็คือโปรแกรมมันทำให้สำเร็จรูปทีนี้เราสามารถน,นำรูปภาพหรือวิดีโอที่เ,เราอัดแฟซ ภาพเนี่ยก็คือไปถ่ายทอดอลงโฆษณาตามสื่อเฟซบุ๊กต่างๆอินสตาแกรมอะไรมันก็จะดูไฮเทคเข้ากับยุคป,ปัจจุบันและที่สําคัญก็คือไม่มีใครจ่ายใ,ใดๆทั้งสิ้นเลยก็คือทุกอย่างฟรีหมดแต่ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ยแค่ช่างแต่งหน้าทําผมก็หลายตังแล้วหลักหมื่นแล้วไหนจะ,อะจองเวลาคิวลงสื่อแพงๆเบสเซ็ตก็เป็นล้าน แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าชุดคอลเลกชันที่เราทําออกมาเนี่ยมันจะาขายขายได้หรือเปล่าโอเคทีนี้ต่อไปก็คือถ้าถ้าเรา,เาทำแ okay, พทเทิร์นฟิตติ้งโอเคเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต่อไปก็คือการเกตไซเพราะการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปเนี่ยมันต้องทําออกมาเป็นไซส์ไซส์ S ซ,ซ,ซ,ไ isis, ไซ M S L X L อ่ะทีนี้ถ้าเราเกตแบบเดิมก็คือทําเป็นกระดาษแข็งอ่ะ เกตออกมาเป็นเป็นไซส์ออกมาแล้วแต่ว่าเจ้ากี่ไซส์ก็คือขยายไซส์อกครึ่งนิ้ว10ไซสก์ก็ก๊อปลอปี้กระดาษแข็งออกมาอ่าสิบชุดอันนี้เราเราจะเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมก็คือทาจากกระดาษมาสู่คอมพิวเตอร์อ่าก็คือเปลี่ยนตั้งแต่อ่าการสร้างแบบก็คือทาในคอมเสร็จแ,แล้วก็มาเกตไซส์ด้วยโปรแกรมคอมนี้มันจะจะ,จะ,จ,ะจะง่ายแหละก็คือว่าเราก็ใส่ค่าเกต นี่ความรู้พื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยก็เอามาจากแพทเทิร์นมือทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนที่ทําโปรแกรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานความรู้แพทเทิร์นมือมาก่อนเราก็ใส่ค่าเกจไปอย่างเช่นว่ารอบอกต่างกัน2นิ้วอ่าก็คือมี4ด้านหัน4ก็คือครึ่งนิ้วเราก็ขยายออกไปข้างละครึ่งนิ้วก็ใส่ไปจุด5 เอาสิบไซ์มันก็จะออกมา10เส้นเลยมันก็จะเร็วกว่าเกตมือเยอะแล้วก็แม่นยำกว่าอันนี้ก็คือความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ทันสมัยของโปรแกรมที่ช่วยได้ต่อไปก็คือการวางมาร์กอ่าทีนี้ถ้าวางมาร์กแบบเดิมเนี่ยก็คือเราเอากระดาษแข็งบอกระดาษแข็งที่เราเกตเรียบร้อย <ๆ S 2> ก็พอกมาเป็นชิ้นๆเนี่ยวางบนลบนบนชั้นปูผ้าเสร็จแล้วก็เอาช็อคขีดลงบนผ้าอ่าแล้วก็คนตัด ้าก็จะเลยสาตัดตามเส้นช็อคทีนี้ถ้าเป็นโปรแกรมเนี่ยก็จะวางให้แบบอัตโนมัติแบบประหยัดผ้าที่สุดโดยที่ใครก็วางได้เพราะโปรแกรมมันจะคำนวณให้เสร็จเลยเกณฑ์ผ้าตรง100%เพราะงั้นมันก็จะประหยัดทั้งเวลาทั้งแรงงานคนเราก็ลดต้นทุนการผลิตได้อีกใช้เพียงคนเดียวนี่แหละครับก็คือ,อทั้งดิจิทัลสแกนแพทเทิร์นเข้ามาทั้งสร้างขึ้นงาน สร้างแบบจากโปรแกรมเกตไซส์วางมาร์กก็คือคนเดียวทําไดา้ทุกตําแหน่งเลยแต่ถ้าเกิดว่าแบบเดิมเนี่ยมันก็จะต้องอใช้ประมาณารวมรวมไปแล้วเกือบสิบคนคนไหนจะคนปูผ้าไหนจะคนทําเขียนมาร์กวางมาร์กคนเกตไซส์คนขึ้นป้ายต้นคนขึน้นเย็ดตัวอ,อย่างฟิตติ้งอะไรเงี้ยก็คือรวมรวมแล้วน่าจะเป็นสิบเพราะงั้นมันลดต้นทุนการผลิตได้้เยอะเลยแล้วก็เห็นแบบเยลไทถมไม่เสียผ้าไม่เสียเวลา อันนี้ก็แล้วแต่คุณแล้วครับก็คือต้องการจะเปลี่ยนจากระบบเดิมมาสู่ระบบใหม่ไหมซึ่งตรงนี้มันทันสมัยกว่าเร็วกว่าเราไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษเพดท์ให้ลกลงงานที่สำคัญคือ,อไม่ว่าลูกค้าเราเนี่ยจะอยู่ที่ไหนของโลกเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ z ซูมใช้ทีม m ีเวอร์เนี่ยรีโมทเข้ามาที่ จอในคอมแล้วก็ทำการฟิตติ้งด้วยกันก็คือดูไปพร้อมกันแต่ถ้าเป็นระบบแบบเดิมเนี่ยลูกค้าต้องเดินทางมาที่โรงงานอย่างเดียวเลยก็คือไม่สามารถจะดูผ่านคอมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าสมัยใหม่เนี่ยก็คือทุกคนเดี๋ยวนี้ใช้ซูมกันหมดแล้วเนี่ยใช้ซูมใช้ออฟฟิศอะไรงเงี้ยก็คือสามารถรีมทเข้ามา,าดูการทำงานและทำงานไปพร้อมก,กันก็ได้โดยไม่ต้องอยู่ในสถานที่เดียวกัน มันก็จะสะดวกรวดเร็วเข้ากับยุคสมัยแล้วก็ประหยัดเวลาเพราะงัน้นก็เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเรากา็ขึ้นงานโอเคเรียบร้อยก็ฟิตติ้งเก็ตไซส์วางมาร์กวางผ้าทุกอย่างก็คือเป็นกระบวนการการใช้โปรแกรมคอมทั้งหมดนี่คือการเปลี่ยนแปลงจาการะบบเดิมสู่ระบบใหม่